MeekawkenjukjekChannal สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะสวัสดีทุกทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังและที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมตลาดอัมพวานะคะ ตั้งอยู่ในเขตอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามจ้า ตลาดอัมพวาเป็นตลาดน้ำเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปีนะคะ สมัยแต่ก่อนรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วก็มีชื่อเสียงมาก นักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ นิยมมาเที่ยวที่นี่นะคะ เป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะคะ สมัยก่อนตอนยังอ้อๆนะคะ ฟ้าก็มาที่นี่บ่อยนะคะ มาเดือนละครั้งบ้าง เดือนละสองครั้งบ้างนะคะ แต่ตอนหลังไม่ค่อยได้มาเพราะว่าต้องทำงานนะคะ
วัดห้าสิบบาทไปกลับนะไปชมโบสถ์ไหนต้นไม้ก็ได้พี่ซื้อบัตรซื้อตั๋วลงไปกันได้เลยท่านละห้าสิบบาทไปกลับนะครับ ไปชม
นู่นหมอเราไปวนตรงนู้น อ่าเมื่อกี้เรามาตรงนู้นเลย
ตลาดนี้ถึงจะเป็นตลาดเก่าแก่โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงมาก แต่ก็เคยปิดตัวปิดกิจการไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าประสบปัญหาภาวะเศรษฐกิจนะคะ ผู้คนก็ไม่ค่อยนิยมมาท่องเที่ยวที่นี่จึงทำให้ปิดกิจการไปแล้วช่วงหนึ่งก่อนที่จะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ
อันนี้ร้านแม่ค้าคนสวยนะคะ ขายน้ำพริกนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นงานฝีมือด้วยนะคะ สวยมากนะคะ มีขายเฉาก๊วยคาราเมลด้วยนะคะ แก้วละยี่สิบห้าบาท
ไม่เอาไม่น้ำพริก
ตลาดน้ำอัมพวานะคะ อยู่ในเขตอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ของซื้อของขายก็จะวางขายตามริมแม่น้ำนะคะ วางเรียงรายอยู่เต็มสองข้างทางนะคะ
ดูได้แป๊บเดียว
เจอนู่นเลยดูหลงกลับแล้ว
ดูได้นะคะดูได้เลยค่ะ ได้นะคะ
นี่ขายเสื้อผ้าคนแก่คนมีอายุนะคะ เนื้อผ้าสวยมากค่ะ
ตลาดแห่งนี้หลังปิดกิจการไปแล้วรอบรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาเปิดกิจการอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ก็กลับมารุ่งเรืองเฟื่องฟูมีชื่อเสียงผู้คนก็นิยมมาท่องเที่ยวที่นี่ อีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนหลังมาก็ได้รับผลกระทบจากสภาวะ เศรษฐกิจ คนก็ไม่ค่อยจะนิยมมาที่นี่จนกระทั่ง เริ่มมาสบเริ่มมาประสบปัญหาหนักอีกครั้งหนึ่งตอนสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มเข้ามาระบาดในประเทศไทยนะคะ ก็เลยทำให้ที่นี่ ก็ค่อนข้างจะซบเซาเงียบเหงาลงอีก
อันนี้ใบชะครามนะคะ เพิ่งเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ปกติจะเห็นแต่ในทีวีนะคะ ใบชะคราม ถุงละยี่สิบบาท เอาไปทำแกงส้มแกงคั่ว ไข่เจียวผัดนะคะ อันนี้เป็นทางฝั่งลานจอดรถนะคะ คุณผู้ชม ลานจอดรถนะคะ
ของกินของฝากที่นี่ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะคะ สามอย่างร้อย สองอย่าง ร้อยนะคะ อย่างละห้าสิบ เจ็ดอย่างยี่สิบนะคะ เป็นราคา สบายกระเป๋ามากเลยค่ะ อันนี้เป็นร้านขายน้ำพริกนะคะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็มาที่นี่เดือนละครั้งสองครั้งนะคะ ซื้อไปทานประจำ แต่ว่า มันเป็นจุดขายจุดเดิมนะคะ จำได้ว่าเป็นจุดขายจุดเดิม แต่หน้าตาคนขายมันมันไม่ใช่คนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านขายขนมนะคะ เป็นสไตล์ขนมฝากนะคะ ถ้วยเล็กๆ ตะมุตะมิน่ารักน่ารักนะคะ สามถ้วยร้อย สามถาดร้อยนะคะ ราคานี้ถือว่าย่อมเยามากๆ ถูกมากๆนะคะ ราคาสบายกระเป๋ามากๆ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ของกินของฝากก็จะมีตามในรูปที่เห็นเลยนะคะ อันนี้เป็น ร้านต้มเค็มปลาทูนะคะ ร้านขายต้มเค็มปลาทู อันนี้ก็จะเป็นร้านขายขนมนะคะ กล่องละร้อยนะคะ ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วขายในราคานี้ก็ถือว่าราคาน่ารัก ราคาพอรับได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ สามารถซื้อกลับบ้านหรือว่าซื้อแล้วก็นั่งทานที่นี่ได้เลยนะคะ อันนี้ทางฝั่งที่เราเดิน มาเมื่อตะกี้นะคะ อันนี้เป็น แม่น้ำนะคะ แม่น้ำอัมพวานะคะ เป็นคลองอัมพวานะคะ อันนี้เป็นเรือข้ามฟากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ของกินราคาถูกนะคะ สามสิบห้าบาทต่อกล่อง สามกล่องร้อย ราคานี้ไม่แรงเลยนะคะคุณผู้ชม มันถือเป็นราคาที่ถูกมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แม่ค้าเขาก็จะพายเรือขาย ไปตามคลองอัมพวานะคะ นักท่องเที่ยวก็จะกวักมือเรียกซื้อแล้วก็นั่งทาน ตรงบันไดทางลงแม่น้ำได้เลยนะคะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเขาจะขายอยู่ที่ราคาถ้วยละสามสิบบาทนะคะ ตอนนี้ปรับราคาขึ้นเป็น ถ้วยละหกสิบบาทนะคะ ก็คือเท่าตัวนะคะ ผ่านมาสิบกว่าปีนะคะ ราคานี้ก็ยังถือว่าไม่แพงนะคะ มันแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ท่าเทียบเรือนะคะ ท่าเทียบเรือ เขตน้ำอัมพวานะคะ น้ำก็จะค่อนข้างขุ่นแล้วก็ดำปิดปีนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลง บ่อยนะคะ
คลองตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งเรือข้ามฟาก แล้วก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมานั่งเรือชมหิ่งห้อยในยาม กลางค่ำกลางคืน แล้วก็นั่งชมบรรยากาศต่างๆ รับลมชมวิวกันนะคะ ค่าบริการข้ามฟากนี่ก็คือครั้งละห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็คือบ้านพักริมน้ำแล้วก็โฮมสเตย์นะคะ มีไว้บริการนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างที่ต่างจังหวัดนะคะ ท่านใดที่เดินทางมาต่างที่ต่างจังหวัด และไม่สะดวกเดินทางกลับก็ เช่าหอพักเช่าบ้านพักริมน้ำที่นี่ได้นะคะ มีไว้บริการ
ตลาดน้ำอัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะ ตั้งแต่เจอสถานการณ์โควิดเข้าไปนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่ อยากจะเดินทางมาเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามเดินทางมาได้นะคะ ปักหมุดปัก จี พี เอส แล้วเดินทางมาได้เลยนะคะ ของกินของใช้ที่นี่ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ มาตรฐานนะคะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวของกินของใช้ของขายราคานี้ ถือว่าไม่แพงนะคะ
อันนี้ถ้าเรามองจากวิวในมุมสูงเราก็จะมองเห็นตลาด มองเห็นคลอง มองเห็นเรือข้ามคลอง เรือไว้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับเดินทางไปชมหิ่งห้อยด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นของช่องและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้ด้วยนะคะ